อ๋อครับวันนี้โชคดีครับ ฮะ วัดไหน ก็นี่แหละตรงไปนี่แหละ มัน ท่านตรงไปนี่ก็นาวัด เออ นาวัดไง อ๋อ เพิ่นขี่อันรถมอไซค์ไปหันวะ นี่นี่เลี้ยวซ้ายนี่ เลี้ยวซ้ายไปนี่ เออเออเห็นเพิ่นขี่มอไซค์มาอยู่ อยู่รอบะร้านค้านั่นละ สร้างอย่างเร็วเว้ย <laughs> ถ่ายอยู่ ไง เออเออเออ พาแม่มา เก็บผักครับตอนเช้าๆวันที่สามเนาะ เขาว่าฝนจะมา ฟ้าก็มืดฟ้าหลัวอยู่ อากาศดีๆครับยามมื้อเช้า สบายมากละฮ้อน ก็ นั่งบนรถเนาะขี้เกียจลง นี่ก็จะเป็น ข้างอ่าผัก ผัก ชมจันทร์บ่ดอกชวนชมจันทร์บ่ แซ่บแซ่บ เก็บมาเด็ดกินได้เลยนี่ มาแต่แตกออกนี่เป็นดอกนี่นี่ไม่เมืองเมือง เป็นดอกเบิดเด่น ดีดีดอกอันนี้กินดีเพราะว่าเป็นยาระบายอ่อนๆกินน้อยเป็นยาระบาย <laughs> กินเยอะเป็นยาถ่าย ก็ว่ากันไป ก่อนนะครับ ตื่นเช้าก็ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรนะครับสุขภาพไม่ค่อยดีเนาะ ก็ เริ่มทำบุญแล้วครับ ตื่นเช้าใส่บาตร แล้วก็พาแม่กับยายข้างบ้านไปวัด ไปจังหันนะ กลับมากอ่ะเออ นี่ เพื่อนว่าพามาเก็บ เอ่อ บักเขือนะว่าสันมีบักเขือบักทั่วอย่างทางในมัน หลายแนวอยู่ นั่นครับเพิ่นไปไป จับเอาน้องใหม่ก่อนว่าสันว่า ก็เป็น เป็นบ้านอยู่สวนเนาะพี่ชายเพิ่นก็อยู่นี้ ถ่ายไปก็บ่เห็นหยังดอกมืดอือคืออยู่แนวอยู่เทิงรถถ่ายเนาะ เพราะปานนั้นแหล้ว โอ้มื้อวานล้างรถอยู่วัด รถใหม่เอี่ยมเลยมื้อนี้ ขี้ฝุ่นออกเบิดละ เอาละครับวันนี้พาดูช้างเนาะ อยู่ดีๆก็มีช้าง เดินผ่านมานะครับ ไม่กล้ารอดหรอกกลัวมันเหยียบ <laughs> มันตื่นรถ มันตื่นรถไปนี่ตีนยัน เรียบร้อยอีกแล้วเอาครับ